สวัสดีครับ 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 วันนี้มาพบกับผมตั้มจาก Decathlon ประเทศไทยนะครับผม หลังจากที่คลิปก่อนผมมาสอนทุกคน ollie นะฮะ หรือว่าการโดดนั่นเอง วันนี้เราจะ up skill ขึ้นนะครับ หลังจากที่เราโดดเฉยๆแล้วอ่ะ ทุกคนก็อยากจะทำท่าอะไรหมุนๆ ก็คือเขาเรียกว่าท่า flip นะครับผม ท่า flip ก็จะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับ2แบบตรงนี้คือมี kickflip กับ heelflip นะครับผม การ kickflip ก็คือว่าเราจะเตะออกไปทางด้านหลังตัวเองนะครับ คือเตะออกไปแบบนี้นะฮะ เวลาเรา ollie เราจะดันขึ้นมาด้านหน้านะฮะ แต่เราขาเราจะไม่หลุดนะฮะผม แต่การ kickflip คือเราจะเตะออกไปด้านหลังนะฮะผมเพื่อจะทำให้มันหมุนในลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็การวางเท้านะครับผมก็แล้วแต่ความถนัดบางคนจะวางเท้าเต็มเหมือน ollie นะครับ ก็คือวางอย่างนี้ไปเลย แต่บางคนก็อาจจะวางแค่ปลายเท้าแบบนี้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้เตะออกไปได้ง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ลองไปดูกันเลยดีกว่าว่า kickflip มันเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ kickflip วันนี้หวังว่าทุกคนคงจะนำไปใช้ต่อได้นะครับ กับการ เล่นท่านี้ว่าเตะแบบไหนอะไรยังไงฮะท่านี้สามารถต่อยอดไปท่าอื่นได้นะครับ เช่น frontside kickflip backside kickflip แล้วก็ 360 flip ต่างๆนะครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเล่นท่า flip นะฮะ แต่ ยังไม่จบนะฮะเราพูดไปว่า heelflip นะครับเดี๋ยวเราไปดูท่านี้ต่อกันเลยดีกว่าไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่กันที่สนาม Free Flip Skate Park นะฮะอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเชียงใหม่นะครับที่เล่นสเก็ตกัน โอเคครับเราต่อกันเลยเมื่อกี้เราพูดถึงว่า heelflip ใช่ไหมเราก็จะมาสอน heelflip กันต่อนะฮะการ heelflip ก็คือการเตะออกไปตรงข้ามกับ kickflip นะครับก็คือการใช้ตาตุ่ม heelflip มัน heel มันคือตาตุ่มนะฮะก็คือเตะออกไปทางด้านหน้าอย่างนี้นะฮะซึ่งจะแตกต่างจาก kickflip ที่เราเตะกันไปด้านหลังอย่างที่เราพูดกันนะฮะก็มันก็จะ flip เหมือนกันแต่จะ flip คนละด้านนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันดูเลยดีกว่า โอเคครับ เป็นไงกันบ้างนะครับกับวิธีการเล่น kickflip และ heelflip นะครับ การเตะของมันทั้งสองด้านที่ออกด้านหลังหรือว่าออกด้านหน้านะฮะ หวังว่าจะเป็นเทคนิคให้กับทุกๆคนได้เอานำไปใช้กัน ว่าในอนาคตหรือว่าท่านที่กำลังหัดใหม่นะครับผม ส่วนวันนี้ ผมเหนื่อยมากนะครับ ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ